เพชรหึง เพชรหึง ผู้ไม่หึงหวงใคร อยากจะให้ผู้คนได้มาเชยชม ชมความงามของเพชรหึงอีกรอบหนึ่งในวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 เป็นเดือนแรกที่เพชรหึงออกดอกมาแล้วก็สวยสดงดงามนะคะ แล้วก็จะมีให้ชมเรื่อยๆ ไปจนถึงกันยานะคะ เพชรหึงผู้ไม่หึงหวงใคร มีแต่อยากจะให้คนได้เชยชมในความงดงามนะคะ ความงดงามของเพชรหึงไม่ต้องห่วงนะคะ ความงดงามของเพชรหึงผู้ไม่หึงหวงใคร มาชมกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เพชรหึง ความงดงามที่ลงตัว แล้วก็ความใหญ่อลังการมากๆ ค่ะ กล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดก็ว่าได้นะคะ กล้วยไม้เพชรหึง ผู้ไม่หึงหวงใคร มาชมกล้วยไม้กันได้เลยนะคะ นี่คือความงดงามของเพชรหึง เพชรหึง ดอกเป็นผีเสื้อ สวยสดงดงามมากๆ เพชรหึงผู้ไม่หึงหวงใคร ความงดงามเหมือนผีเสื้อ สวยสดงดงามมากๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ นิชาสิพามาชมต้นเพชรหึง กล้วยไม้ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็มีความสวยงามอลังการมากๆ เลยนะคะ ต้นงวงช้างหรือเพชรหึงนี่นะคะ มาดูค่ะ นี่คือก้านดอกก้านใบของเขานะคะ นี่คือก้านดอกก้านใบของเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เหมือนกล้วยไม้ทั่วๆ ไป มองอีกแบบหนึ่งก็คล้ายๆ กับก้านพร้าวเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ความสวยงามของเขาค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ นี่คือก้านดอกก้านใบของเพชรหึงนะคะ นี่ค่ะ เป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ปลูกยาวนานก็จะออกดอกนะคะ 5 ปีทีเดียวนะคะ ถึงจะเริ่มออกดอกช่อแรกนะคะ ตามตำราว่ามาเช่นนั้นนะคะ เพชรหึงนะคะ จะเกิดตอนช่วงกรกฎาถึงกันยายนก็แล้วแต่ความสมบูรณ์นะคะ ว่าจะเกิดมากเกิดน้อยเกิดสวยเกิดงามนะคะ นี่ก็คือช่อดอกช่อต่อไปที่จะเกิดแทนช่อที่กำลังจะวายนะคะ นี่คือช่อดอกช่อต่อไปค่ะ กำลังจะออกดอก น่าจะออกช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ นี่คือช่อดอกที่จะออกเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นช่อใหม่ หลังจากที่ช่อเก่าเริ่มจะวายแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นช่อดอกนะคะ เป็นช่อดอกช่อต่อไปของเดือนสิงหาคมที่จะออกดอกหลังจากช่อเก่าที่ออกเดือนกรกฎาคมกำลังจะวายไปนะคะ นี่เป็นช่อใหม่ คิดว่าสิงหาคมน่าจะบานแล้วก็สวยงามมากๆ ตอนนี้ก็ขึ้นมาได้ประมาณเมตรกว่าแล้วนะคะ ก้านแล้วก็ช่อดอกนะคะ นี่นะคะ สวยๆ งามๆ เลยนะคะ นิชาก็เอาใบเอาดอกของเพชรหึงมาให้ชมนะคะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนดอกเดิมของเขาก็ช่อนี้นะคะ ดอกเดิมของเขานี่นะคะ เดี๋ยวมาให้ชมนะคะ ดอกเดิมหรือช่อเดิมของเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ ดอกเดิมหรือช่อเดิมของเขาก็จะอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่ที่นิชาเคยเอามาให้ดูนะคะ นี่คือก้านดอกช่อเดิมของเขานะคะ ของเพชรหึงนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นช่อดอกหรือก้านเดิมของเขานะคะ น้องเขาก็จะมีประมาณความสวยงามประมาณนี้นะคะ ที่จริงแล้วเขายาวกว่านี้นะคะ ก้านดอก แต่ว่าก็คือโรยราไปตามกาลเวลานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นก้านดอกของเพชรหึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นดอกตูมแล้วก็เพิ่งจะชูช่อขึ้นมา ซึ่งคิดว่าสิออกดอกแล้วก็บานประมาณช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นช่วงระยะที่ 2 นะคะ หลังจากเดือนกรกฎาคมมีออกไปช่อหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็กำลังสิวาย ตัวนี้เป็นก้านที่ 2 นะคะ ความยาวของก้านก็น่าจะประมาณเมตรครึ่งได้นะคะ ประมาณเมตรครึ่งนี่นะคะ ก้านของเขานะคะ นี่ค่ะ ยาวมากๆ แล้วเขาก็สิค่อยออกช่อออกช่อ ยาวขึ้นยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ออกดอกมากขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นก้านที่ 2 ที่จะออกช่อหลังจากตัวแรกวายไปนะคะ นี่ค่ะ ก้านของเพชรหึงและดอกของเพชรหึงดอกตูมนะคะ นั่น นี่คือดอกตูมของเพชรหึง นิชาเอามาให้ชมนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ขอบอกว่าสวยจริงๆนะคะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ นี่เป็นกล้วยไม้ขนาดใหญ่นะคะ เพชรหึงหรืองวงช้าง กล้วยไม้ที่ใหญ่มากๆนะคะ นี่คือก้านดอกของเขานะคะ แล้วนี่นิชาจะเอามาให้ชมนะคะ ก็คือนี่คือลำต้นของเขานะคะ แล้วนี่ก็เป็นก้านใบนะคะ ก้านใบจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับใบมะพร้าวหรือกล้วยไม้ทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าก้านของเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ สูงยาวมาก ก้านหนึ่งๆก็ยาวไปได้ถึง 2 เมตรเลยนะคะ นี่คือก้านใบของเพชรหึง ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเพชรหึงนี่นะคะ จะออกดอกบานสะพรั่งเลยนะคะ นี่ อันนี้วายไปหลายดอกแล้วนะคะ น่าจะวายไปเยอะแล้ว เพราะว่ากำลังจะเริ่มวายช่อนี้นะคะ แต่ก็ยังคงความสวยงามนะคะ ลวดลายของเขานะคะ สีเหลืองตัวนี้นะคะ น่าจะมีหลายสีอยู่นะคะ ก็แล้วแต่พันธุ์นะคะ แต่ว่าที่นี่มีสีเหลืองนะคะ เพชรหึงช่อนี้งามมากๆนะคะ สีเหลืองลายจุดผีเสื้อนะคะ กล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 31 กรกฎานะคะ นิชาก็เอามาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความสวยงามของเพชรหึงไม่ได้เป็นสองรองใครนะคะ แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ เพชรหึงที่ไม่ได้หึงหวง มีแต่จะให้คนเชยชมความงดงามนะคะ นี่ค่ะ นิชาก็เอามาให้ชมนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ดอกเพชรหึง วันนี้ปลายเดือนกรกฎามาชมอีกครั้งนะคะ เขาจะออกดอกช่วงกรกฎาถึงกันยานะคะ จะไม่ชมบ่อยๆ อย่าเบื่อนะคะ ดอกเขาสวยมากๆ เหมือนผีเสื้อ เหมือนผีเสื้อเลยนะคะ นี่